สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบหก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราก็เลยอ่ะเลือก location เรามาที่กรุงโตเกียวนะครับ เห็นห้องห้องพักได้วิวสวยมาก ข้างหลังคือเทพไฟแป๊บๆที่เป็นสูงๆ นี่คือ Sky Tree นะครับผมโตเกียว Sky Sky Tree Tower นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์เนี้ย ชาววันอังคารกับชาววันพุธกลางวันก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นของชาววันอังคารและชาวพุธพุธกลางวัน อ่ะ ชาววันอังคาร ตั้งจิตไว้พร้อมกันซิ ดูว่าสัปดาห์นี้จะถูกหวยไหม จะเฮงจะปังกันไหม ดูซิชาววันอังคาร ชาววันอังคารช่วงนี้มีเรื่องลังเลใจ จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวาดีไปต่อหรือพอแค่นี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างนะครับ ใจอยากจะหาเงินเยอะๆ คิดเรื่องของการของการเงิน การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆ สิ่งที่เรากำลังลังเลใจ กังวลใจจงเลือกไปเลย หรือเลือกทำสิ่งใด หรือกำลังตัดสินใจจงทำไปเลย เพราะสุดท้ายยังไงคุณก็สำเร็จนะครับแล้วก็คุณจะทำงานออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับเลยนะสำหรับชาววันอังคารในสัปดาห์นี้ และมีไพ่คำว่าต่างประเทศต่างชาติองค์กรต่างชาตินำเข้าส่งออก หรือมีเกณฑ์การเดินทางก็เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญชาววันอังคารเพื่อที่ผมเพิ่งพูดไปหยกๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สัปดาห์นี้คุณมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือลงทุนได้ก้อนโตหรือได้โชคลาภเงินทอง ยังไงก็ซะให้ฝันเห็นอะไรหรือเห็นอะไรก็ตามให้ซื้อซะ แต่ไม่ต้องเยอะนะแต่มีโอกาสจะถูกอย่างแน่นอนสำหรับชาววันอังคารนะครับ ทีนี้มาดูซิว่าชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ชาวพุธกลางวัน พุธกลางวัน โอ้ พุธกลางวันช่วงนี้คิดเรื่องการเงินการลงทุนหรือหาเงินอะไรบางอย่าง การทะเลาะวิวาทการแข่งขันการฟาดฟันเหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ มีเงินมาต้องจ่ายออกหรือมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นก็ก็เกิดขึ้นได้ เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง ใช้คำคำนี้ และมีไพ่ The Empress จักรพรรดินีหมายถึงว่าผู้หญิงที่มีอำนาจหรือผู้หญิงเก่ง อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเราก็เกิดขึ้นได้นะครับ คนนี้หมายถึงแม่หรือเมีย เจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิง แล้วไพ่ The Judgment ทุกอย่างเป็นไปตามบัญชาบัญชาสวรรค์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมเลยนะครับสำหรับชาววันพุธพุธกลางวันนะ แต่เหนื่อยหน่อยนะให้ระวังการมีปากเสียงและการทะเลาะวิวาทคิดเรื่องการเงินเลย ช่วงนี้สัปดาห์นี้ค่อนข้างเหนื่อยมากเลยนะสำหรับชาวพุธกลางวันยังไงผมเป็นกำลังใจให้ละกันแล้วก็ Merry Christmas ละกันนะครับ